กันแดด ANESSA ดึงญาญ่าอุรัสยาแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ปล่อยคอนเซปต์ Fly into the Sky เทคโนโลยี Auto Booster ให้ผิวสวยหยุดเวลา งานนี้ทำเอาห้างแทบแตกค่ะ เมื่อ ANESSA ผลิตภัณฑ์กันแดดอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น จัดงาน ANESSA ผิวสวยหยุดเวลาภายใต้คอนเซปต์ Fly into the Sky เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ แฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่ง ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์กันแดด ANESSA Perfect ยู วี Sunscreen Skincare Milk N เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  ANESSA Glow Milk โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Auto Booster เทคโนโลยี ที่ช่วยเพิ่มเกราะปกป้องผิวจากในทุกสภาวะ ที่ผิวต้องเผชิญทั้งความร้อนจากแสงแดด เหงื่อ น้ำ และความชื้นในอากาศ ผสานส่วนผสมของสารบำรุงมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ยาวนาน ปกป้องพร้อมบำรุงภายในขั้นตอนเดียว พร้อมทั้งเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ล่าสุดอย่างญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน ว่าที่เจ้าสาวคนสวย ที่จะมาเผยเคล็ดลับผิวสวยอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ออกไปสนุกในทุกกิจกรรมได้อย่างมั่นใจในทุกวัน นอกจากนี้ภายในงาน ท่านจะได้พบกับกิจกรรมสนุกๆ และรับผลิตภัณฑ์ขนาดทดลอง ANESSA Perfect ยู วี Sunscreen Skincare Milk N ANESSA Glow Milk และ ANESSA Perfect ยู วี Sunscreen Skincare Gel N ANESSA Glow Gel เพื่อร่วมสร้างประสบการณ์ปกป้องผิวจากแสงแดดในทุกสภาวะอีกด้วยค่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริง ๆ วันนี้ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาเปิดตัวนะคะของ ANESSA นะคะ กันแดดของเขา ซึ่งต้องบอกเลยว่าย่าชอบมาก ตอนที่ใช้รู้สึกว่าเหมาะสำหรับแบบทุกคนในประเทศนี้มาก ๆ ค่ะ มาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ป้องกันทั้งความชื้น แดด แล้วก็กันน้ำด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นเอ่อน้ำเนื้อนมค่ะทำให้รู้สึกบางเบาสบายผิว แล้วก็เป็นขั้นแรกในการแต่งหน้าที่ดีมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเขาทำให้แบบมันซึมซับเร็วมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวดูสวยตอนที่แต่งหน้าเสร็จด้วย
อ่ะบอก beauty trick ของญาญ่าให้หน่อยค่ะเวลาเราใช้
คือจริง ๆ beauty trick ของญาญ่านะคะ คือทากันแดดค่ะ นี่คือ beauty trick ที่บอกทุกคนตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เอ่อ reapply เรื่อย ๆ ได้ทั้งวันค่ะ เราต้องเราต้องรักผิวตัวเองค่ะ เราต้องทากันแดดค่ะ ต้องปกป้อง เพราะว่าเมื่อเราออกจากบ้านปุ๊บ เราเจอ ยู วี แน่นอนค่ะ
อ่ะฝากติดตามผลงานญาญ่ากับ ANESSA ค่ะ
ได้ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับญ่าแล้วก็ ANESSA นะคะ อยากให้ติดตามกันไปเรื่อย ๆ ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ฝากด้วยค่ะ